นะสิวังพรหมามะอะอุ เป็นหนึ่งคาถาสั้นๆ ของพระเถราจารย์แห่งเมืองสรรบุรี เทพเจ้าของชาวบ้านแค หลวงปู่กวยชุตินทโร พระคาถาบทนี้เข้าใจว่าเป็นหัวใจย่อของมนต์จินดามณีตามสูตรของท่าน เชื่อถือกันว่าถ้าผู้ใดได้ภาวนาพระคาถานี้ทุกเช้าค่ำ หรือหากแม้นภาวนาถือเป็นอารมณ์ พระกรรมฐานด้วยสมาธิจิต จะทำให้เกิดโชคลาภ โภคสมบัติ ทำมาค้าคล่อง ซื้อง่ายขายดี มีโชคลาภตามปรารถนา ถือเป็นคาถาแก้จนที่เกิดจากความห่วงลูกศิษย์ของหลวงปู่ เมื่อหากสิ้นท่านไปแล้ว ลูกศิษย์จะขาดที่พึ่ง ท่านจึงทิ้งพระคาถานี้ให้ ผู้ใดนับถือจริง ทำจริง ผู้นั้นย่อมเห็นผลจริง และอย่าลืมมันรำลึกนึกถึงหลวงปู่กวย ชุตินทโร